หน้าผากย่นร่องแก้มลึกตีนกาถามหาใช้มาหลายสูตรแล้วไม่ดีขึ้นสักที ลองเซรั่มนวัตกรรมสูตรโปรเรตินอลจาก L'OREAL ที่กำลังเป็นกระแส แก้ปัญหาริ้วรอย 8 จุดแบบเส้นต่อเส้นที่ยืนยันด้วยผลการทดสอบแน่นมากนะคะคุณเห็นผลแค่ไหนดูในรีวิวนี้เลยค่ะ
เสร็จแล้ว ปะกินข้าว
ไม่ไปอ่ะฝากซื้อหน่อยแล้วกัน
ทำไมหน้าแดงอ่ะ
ชัดเลยเหรอ ฉันก็เพิ่งใช้ครีมลดริ้วรอยมาเนี่ย
บ้า ตีนกาก็หนา หน้าผากก็ยังย่นอยู่เลยนะ จะใช้ทั้งทีทำไมไม่เอาที่ลดริ้วรอยได้ครบทุกขบวนการ
ผลก็เป็นงี้ไง
ก็เลือกที่อ่อนโยนแต่เสถียรสูงอ่ะ มีผลการทดลองยืนยันอ่ะมีไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชาวGURUCHECKที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณคงเคยที่แบบเราใช้ผลิตภัณฑ์ลดเลือนริ้วรอยมาก็นักต่อนักแล้วก็ยังไม่เห็นผลสักที บางสูตรเนี่ยราคาไม่เบาเลย ใช้แล้วทำไมถึงไม่เห็นผลล่ะริ้วรอยก็ยังอยู่ สาเหตุหลักๆอาจเป็นเพราะว่าผลิตภัณฑ์นั้นนะคะใส่ส่วนผสมที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยมาเพื่อเป็นคำเคลม คืออาจจะใส่มาแค่นิดเดียวอะค่ะทำให้บางครั้งนะคะเราทาแล้วเราก็แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยเนาะซึ่งวันนี้นะคะก่อนที่หม่องจะไปพูดถึงผลิตภัณฑ์ลดเลือนริ้วรอยเนี่ยนะคะเดี๋ยวหม่องขอพูดถึงสาเหตุของการเกิดริ้วรอยก่อนจริงๆสาเหตุหลักๆของการเกิดริ้วรอยเนี่ยค่ะมีอยู่ไม่กี่อย่างอย่างแรกก็คือเซลล์ผิวด้านบนเนี่ยค่ะผลัดตัวช้าคือคุณนะคะต้องทราบก่อนว่าผิวของเราเนี่ยมีขบวนการผลัดตัวอย่างต่อเนื่องคือถ้าไม่มีขบวนการนี้ค่ะผิวเราก็จะทับถมกันแล้วก็หนาขึ้นเรื่อยๆจนผิวที่อยู่ชั้นบนสุดเนี่ยนะคะอัดแน่นจนทำให้ผิวดูหมองคล้ำไม่สดใสแล้วก็อาจจะเห็นเป็นริ้วรอยหรือริ้วรอยที่ชัดเจนได้ในบางคนข้อ2นะคะมีการสร้างเซลล์ผิวใหม่น้อยลงนะก็ทำให้การฟื้นฟูพวกเซลล์ผิวต่างๆในร่างกายเนี่ยค่ะน้อยลงข้อที่3นะคะคอลลาเจนเนี่ยเสื่อมเร็วหรือว่ามีการสร้างช้าก็ทำให้ผิวขาดความยืดหยุ่นทำให้เกิดริ้วรอยได้วันนี้นะคะหม่องเลยจะมาแนะนำเซรั่มลดริ้วรอยที่เขาใช้นวัตกรรมเข้ามาลดเลือนริ้วรอยเนี่ยอย่างมือโปรเลยมีการทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วว่าสามารถลดริ้วรอยได้ถึง 41% ผลิตภัณฑ์นี้เป็น global brand ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าสามารถลดริ้วรอยได้ด้วยสารที่ชื่อว่าโปรเรตินอลนะซึ่งเป็นสารหลักนะคะที่ได้รับการยอมรับแล้วแหละว่าสามารถลดเลือนริ้วรอยได้ดีความพิเศษก็คือโปรเรตินอลเนี่ยอ่อนโยนแต่ว่ามีความเสถียรมากซึ่งทางแบรนด์เนี่ยก็ได้เอาไปรวมกับ Anti Wrinkle Essence ถึง 4% นะคะคุณช่วยให้การลดเลือนริ้วรอยเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นเซรั่มที่หมอพูดถึงคือสูตรนี้ค่ะคุณ L'OREAL Paris Revitalift Pro Retinol Anti Wrinkle Serum นะคะเดี๋ยวหมอแกะให้ดูข้างในนะคะ หน้าตาหลอดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างที่หมองบอกไปว่าเซรั่มสูตรนี้เขากำลังเป็นกระแสที่มาช่วยลดเลือนริ้วรอยเลยซึ่งสารเด่นๆที่มาช่วยในการลดเลือนริ้วรอยของสูตรนี้เนี่ยก็คือโปรเรตินอลนะคะหรือก็คืออนุพันธ์วิตามิน A ที่มีความอ่อนโยนแล้วก็สามารถที่จะลดการระคายเคืองผิวได้ช่วยกระตุ้นเซลล์ผิวใหม่ทำให้ริ้วรอยดูตื้นขึ้นอย่างที่หมองบอกว่าเขานำโปรเรตินอลเนี่ยมาทำงานร่วมกับ Anti Wrinkle Essence ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสารที่ชื่อว่าโปรไซเลนเนาะก็เป็นโมเลกุลของน้ำตาลที่ถูกพัฒนาขึ้นมาโดย L'OREAL เนี่ยนะคะใช้แทนโซเดียมไฮยาลูโรเนตมีการทดสอบว่าสารนี้สามารถที่จะลดการสูญเสียน้ำให้กับผิวได้ถึง 55% นะคุณก็ทำให้ผิวดูชุ่มชื้นเต่งตึงลดเลือนริ้วรอยได้ สารตัวที่ 2 ก็คือ hyaluronic acid นะคะก็อย่างที่ทราบกันว่าทำให้ผิวอิ่มน้ำทำให้ผิวเด้งฟู มี Centella asiatica extract นะคะเป็นสารสกัดจากใบบัวบกเนาะมาช่วยต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบของผิวลดการทำลายผิวได้ เขาใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Derma Lift นะคะซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่รวมสารหลายชนิดนะคะเข้ามาลดการทำลายของเอนไซม์ที่ชื่อว่า elastase นะซึ่งทำให้ช่วยลดการทำลายอีลาสตินลงได้นะคะแถมยังเข้าไปช่วยเสริมฤทธิ์การทำงานของ3สารก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นสูตรที่จัดเต็มในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยนะคุณ
สถาบันวิจัย ลอรีอัล เนี่ยค่ะ
ได้มีการเปรียบเทียบการสร้างคอลลาเจนด้วยเรตินอลทั่วไปกับโปรเรตินอลแล้วก็โปรเรตินอลเนี่ยที่ทำงานร่วมกับ anti wrinkle essence 4% เนี่ยเขาพบว่าโปรเรตินอลที่ทำงานร่วมกับ anti wrinkle essence มีการสังเคราะห์คอลลาเจนได้ดีที่สุดในเซลล์ไฟโบรบลาสต์นะคุณนอกจากนี้ยังมีผลการทดสอบทางคลินิกด้วยนะคะที่เขาให้อาสาสมัครเนี่ยจำนวน 68 คนใช้ L'Oreal Paris Revitalift Pro Retinol Serum นาน 3 เดือนก็คือสูตรนี้นี่แหละเพราะว่าเซรั่มเนี่ยสามารถลดเลือนริ้วรอยได้หลายระดับใน 8 จุดโดยเฉพาะบริเวณหน้าผากแล้วก็ลำคอนะคะที่มีระดับริ้วรอยลดลงเยอะสุดเมื่อเทียบกับก่อนและหลังใช้ด้วยก็ถือว่าว้าวมากนะคะเพราะจากรูปเนี่ยถ่ายจากกล้อง Image Table นะคะที่ใช้ในการทดลองเนี่ยจะเห็นว่าริ้วรอยที่แสดงผลในรูปของเส้นสีฟ้าดูบางแล้วก็จางลงและบางเส้นก็หายไปเลยนะคะเรียกว่าลดริ้วรอยได้แบบเส้นต่อเส้นเลยนะคุณในสูตรยังมี Caproyl Salicylic Acid ซึ่งเป็นอนุพันธ์ของ salicylic acid นี่แหละค่ะคุณที่มาช่วยผลัดเซลล์ผิวเนาะเป็นการผลัดเซลล์ผิวเก่าออกนะคะก็ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนได้จากหลายๆสารที่เขาใส่มาในสูตรเนี่ยนะเรียกได้ว่าเป็นการลดริ้วรอยที่แบบถือว่าครบจบเลยอะเพราะว่าทั้งผลัดเซลล์ผิวเก่ากระตุ้นเซลล์ผิวใหม่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ช่วยลดการทำลายผิวจากอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะเดี๋ยวหมองให้ดูเนื้อเซรั่มเนาะ เนื้อเซรั่มเขาค่อนข้างบางเบานะคุณไม่เหนอะหนะแต่ว่าให้ความรู้สึกชุ่มชื้นดีคือก็แห้งไวในระดับหนึ่งเลยค่ะไม่ทิ้งคราบคือทาเสร็จสามารถที่จะแต่งหน้าต่อได้เลยกลิ่นหอมมันอ่อนนะคะแล้วหมองใช้มาประมาณ1เดือนแล้วแหละหมองว่าริ้วรอยตรงหน้าผากหมองอะดีขึ้นเพราะปกติถ้าแสดงสีหน้าหรือย่นหน้าเนี่ยมันจะชัดกว่านี้อันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นเห็นชัดพอสมควรนะคะก็ใช้หลังล้างหน้าเช้าเย็นได้เลยกด
Okay.
1-2 กดนะคะแล้วก็ทาได้เลยคือหมองอะเป็นคนที่แต่งหน้าทุกวันช่วงนี้ไม่เว้นเสาร์อาทิตย์นะก็ต้องแต่งหน้าเพราะต้องถ่ายงานใช่ไหมว่าหลังใช้เซรั่มแล้วรู้สึกว่าการแต่งหน้ามันง่ายขึ้นนะคะอย่างที่หมองเคยบอกไปหลายๆครั้งว่าถ้าเซรั่มตัวไหนที่ประสิทธิภาพเขาค่อนข้างดีเนี่ยเวลาแต่งหน้าจะสังเกตได้ง่ายเลยว่าเราจะแต่งหน้าติดขึ้นอันนี้เป็นไซส์
Okay.
30 cc นะคะราคา 1,299 บาทค่ะคุณก็สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันนะหรือวัตสันออนไลน์ก็ได้นะคะหรือจะเป็นร้านค้าของ L'Oreal Paris ที่ Shopee หรือว่า Lazada ก็ได้นะคะคุณก็ถือว่าเป็นสูตรที่ค่อนข้างเข้มข้นนะคะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วยใครลองผลิตภัณฑ์ลดเลือนริ้วรอยมาหลายตัวแล้วอาจจะไม่เห็นผลเห็นผลช้าหรือผิวไม่เด้งไม่เต่งตึงนะคะอาจจะมีริ้วรอยหรือก็ลองมาใช้สูตรนี้ดูสำหรับหมองโอเคนะเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพแล้วก็ราคาใช้แล้วไม่ได้รู้สึกคันยุบยิบหรือว่ามีหน้าแดงหน้าแห้งหน้าลอกอะไรใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ลดเลือนริ้วรอยดีๆสักตัวหนึ่งอย่าลืมมาเม้าท์มอยกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยาหมองก็ฝากกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วนะคะ